สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับช่องหวยดังเลขเด็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เราก็มาส้มกับสูตรคำนวณ3น้อยเนาะค่ะเนาะผลปรากฏเมื่อวานนี้ผลออกแล้วเนาะค่ะงวดวันที่7พฤษภาคม2564ผลการออก น้อยเนาะค่ะเนาะน้อยเฉพาะกิจออก4 6 7และลางหา1เนาะค่ะเข้าหา1เนาะค่ะเนาะหา1เนาะค่ะ เข้าตัวเน้นของแอด51เนาะค่ะเนาะแล้วน้อยพิเศษออก296ค่ะ เข้าตัวเน้นของแอดเนาะค่ะ9669 9669เนาะค่ะ น้อยปกติออก447ข้างล่างออก87เนาะค่ะเนาะบ่เข้าเนาะค่ะน้อย VIP ออก067เนาะค่ะและล่าง41เข่าเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ เด่นเม็ดเดียววิ่งลูดเข่าเต็มๆเนาะค่ะเนาะทั้ง3น้อยเลยเนาะค่ะเนาะกะลางกับเข่าเด้อค่ะเด้อตัวร่องเนาะค่ะเนาะตัวร่องเข่าเนาะค่ะกะวันนี้เราก็มาพบกับสูตรหวย5น้อย3น้อยประจำงวดวันที่8พฤษภาคม2564เนาะค่ะพี่น้อง กะแอดก็ได้คำนวณไว้แล้วเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้แอดก็ได้คำนวณรีบๆหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะแอดจะไปขายของเนาะค่ะ กะ เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะผลปรากฏว่าได้เด่น6และเด่นหาเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเด่นเม็ดเดียวของแอดก็คือ6เนาะค่ะตัวร่องหาเนาะค่ะเนาะเด่นเม็ดเดียว6เด้อค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะเนาะตัวร่องหาหรืออาจจะมาได้ทั้ง2ตัวเนาะค่ะเนาะจับคู่ได้เนาะค่ะเนาะ68 69 60 61 62 63และ58 59 50 51 52 53ขั้นผู้ใด ชอบ ลูดก็ลูดเลยเด้อค่ะลูดเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าจะลูด เล่นเด่นวิ่งลูดกระแถวบนเนาะค่ะเนาะเม็ดเดียว6เนาะค่ะการเล่นหวยแต่ละครั้งถ้าหวยมี6อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะกระดกหางเป็น6ด้วยถ้ามี9ถ้ามี6เนาะค่ะ และอย่าลืมกลับด้วยเด้อค่ะตัวเน้นของแอดเน้นให้มี68 62 63 58 59 53เนาะค่ะ กาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะผลการคำนวณแต่ละครั้งก็มีอาจจะมีเข่าและมีหลุดเนาะค่ะโปรดใส่สติในการเล่นหวยแต่ละครั้งก็อย่าไปงมง่ายมากมายเนาะค่ะเล่นพ่อสนุกพ่อ เป็นกระใสเนาะค่ะพ่อกินข้าวแซ่บเนาะค่ะ ก็ฝากทุกท่านไว้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องด้วยเด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ จะมีคำว่าแชร์อยู่ใต้คลิปนั่นแหละเนาะค่ะเราก็กดแชร์ไปเลยเนาะค่ะเนาะกดแชร์จะแชร์เลือกพอเราแชร์ไปแล้วเราก็จะมีตรงให้เลือกว่าจะแชร์ไปทางไลน์ทาง Facebook หรือแชร์ไปหาเพื่อนบุคคลเนาะค่ะอยู่ตรงนั้นแหละเนาะค่ะขอขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะวันนี้